วันนี้ตั้งใจมาทำดัด volume UK ครับผม เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยมีความรู้เลย ก็อยาก
นั่งปรึกษากันอยู่นานไหมครับพี่
ก็สักพักใหญ่ๆเลยครับ ปรึกษากันจนได้แนวทางว่าจะไปทางไหนดีนะครับ ให้มันดูเป็นแบบสไตล์ของเรา
โจทย์ของเราคือเซ็ตผมยาก
ใช่ครับใช่
เซ็ตผมยากแล้วก็อยากจะให้ปิดผมบางได้หน่อยด้วย ชอบที่เป็นลอนแบบนี้แหละเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราขอดัดให้ลอนมันเป็นทิศเป็นทางเพื่อความเซ็ตผมง่ายนะพี่
ได้ครับ
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
Let's go นะพี่
Let's go ครับ
พี่รีบเอามือปิดกล้องให้หน่อยครับ Let's go.
ตรงเล็บที่แจ้งทางร้านไว้นะครับ แล้วก็น้องก็แนะนำเรื่องการเซ็ตผมในแต่ละวันได้โอเคมากนะครับ ถือว่าถูกใจมากครับ
เพื่อลอนที่สวยก็งดใช้ครีมนวดผมนะ
ครับ ถือว่าตรงถูกใจนะครับชอบมากนะครับ
โอเค และถ้าหากใครที่มีลักษณะผมที่เส้นเล็กและบางประมาณนี้จริงๆก็ดัดผมก็ยังช่วยได้อยู่นะครับ ดัดผมแบบนี้เราเรียกมันว่าดัดหยิกแบบ UK นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย 21AK ไหมครับ
21AK ครับผม
21AK.